สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เข้าสู่ช่องยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันย่างตากหนาวมาแล้วมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องยายรินหิวของส้ม นี่แหละแนวยายรินได้ ล้างเรียบร้อยแล้วยายรินสิแบ่งกินจักหน่อยสิเอาหน่วยใหญ่ๆไว้ให้ลูกพี่น้องจ๋าเจ้าของสิกินหน่วยน้อยๆแล้วบัดนี้ยายรินก็สิ โอ้ยส้มแข้ว <laughs> ยายรินตำแจ่วปลาร้าบองไว้แต่หลายมื้อแล้วพี่น้องจ๋ายายรินก็สิคุยจวดๆจักคำซะก่อน ก็สิมานั่งปอกผักอีหุ่มไปเนาะค่ะเนาะแช่ปลาทูสดไว้ในน้ำเย็นนั่นให้ปลาทูคายแข็งจักหน่อยก่อน ยายรินจั่งค่อยสิ เฮ็ดแนวกินนะคะ เลิกงานมากะจั่งซี้ล่ะพี่น้องลูกบ่อยู่ดอกค่ะลูกยายรินเฮ็ดงานซั่วสิฮอดบ้านกะ มาพี่น้องต้วย ซั่วลูกสิมาฮอดบ้านพี่น้องจ๋า เป็นทุ่มหนึ่งพุ่นล่ะ ยายรินเลิกงานมา ก็มีความสุข ไปหาซื้อกับข้าว มาไว้แต่เฮ็ดสู่ลูกกินพี่น้อง น้องพิมพ์เขาก็มักได้ผักอีหุ่ม บักม่วงนี่ลูกก็มักกิน นี่แหละเนาะหัวอกพ่อแม่ แนวใดลูกอยากแนวใดลูกมักแนวใดลูกเคยกินแพงปานใดก็ซื้อหอบมาไว้ให้กิน โอ๊ย พี่น้อง ยายรินเป็นคนมักกินเด้ แต่ว่า เครื่องบดยายรินบ่ดีค่ะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ยายริน เวลาเฮ็ดคลิปคือบ่เฮ็ดคลิปกินข้าวกินผักหลายๆยายรินเป็นคนกินผักเก่งกินอิหยังได้ดีนะคะแต่ว่าเครื่องบดยายรินบ่ดี ก็เลยบ่อยากเฮ็ด แต่สิมีบ้าง นิดๆหน่อยๆนะคะ มันทุเรศพี่น้องจ๋า แข้วบ่ดี โอ้ย กินบ่แซ่บคันแข้วบ่ดีเนาะ ยำแหลกแน่บ่แหลกแน่เตะเขาโกเลย สิ่งที่ยายรินย้านที่สุดเด้อพี่น้อง ยายรินบ่ย้านตายแต่ว่ายายรินย้านเฒ่าเพราะว่าเฒ่ามาแล้ว แข้วก็สิโลนทิ่มผมก็สิงอก แข้งขาก็สิบ่ดีไปไสมาไสก็สิยากลำบากยายรินย้านอย่างเดียวแต่ยายรินเฒ่าพี่น้องตายบ่ย้านพร้อมทุกวินาที แต่ว่าเฒ่าจริง แขวสิหยำเข้าก็บ่มี ก็สิดูดเอาติล่ะเนาะ เว้ย คิดสภาพแล้วก็ได้ ไปซื้อของมื้อนี้ ได้หมากมะระขมมาสี่หน่วย ผักอีหุ่มกำเนี่ย 3 ปอนด์กว่า 100 กว่าบาท บ้านเฮา ค่ะ เบิดไป 23 ปอนด์พี่น้อง ได้ปลาทู ปลาทูสองถุง ถุงละ 7 ขีด ถุงหนึ่งได้ห้าตัว นี่ตัวใหญ่ๆ ตัวละพี่น้อง ค่ะ คุ้มค่าอยู่ หมด 23 ปอนด์ ก็ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องจ๋า ได้บักพริกเขียวมา ไว้ถ้าตำแจ่วนำ ปอนด์กว่าก็ได้เกือบ 2 ขีดพุ้นเด้พี่น้อง บักพริกที่ยายลินปลูกนั่น มันบ่ได้กินฮอดข้ามปีดอกพี่น้อง ยายลินขายเบิด <laughs> ขายแล้วก็มาซื้อกิน <laughs> ขายเอาไปเฮ็ดบุญเบิดแล้ว บัดนี้ก็เจ้าของก็มาซื้อกินนำร้านแขก มันก็พอได้ซื้ออยู่พี่น้อง บ่ถึงกับอดปานใด ค่ะ ร้านแขกน้อย คนอันอินเดีย คนบังคลาเทศ เพิ่นมาอยู่เมืองนอกจั่งอังกฤษนี่ เพิ่นค้าขายเก่งๆ เด้พี่น้องจ๋า ค่ะ เพิ่นเอากันเป็นเป็นเด้ ซอยเหลือค้าขาย เปิดร้านค้าซุเก๋ซุมุมซุหม่องเด้ ในประเทศอังกฤษนี่ มาดามท่านใดเพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษเพิ่นยืนยันได้เด้อ นำตอกซอกซอยต่างๆ สิมีแต่คนจีนกับอันคนแขก แขกบังคลาเทศแน่ แขกบังคลาเทศแน่ แขกปากีแน่ แขกอินเดียแน่ แล้วก็คนแขกขาว คนตุรกี Turkish ไปจั่งซั้น คนอิรักอิหร่านไปจั่งซั้นพี่น้อง ขับแท็กซี่เอ่ย เปิดร้านขายของ เปิดร้านขายกะแบ๊บ ขายอาหารต่างๆ ร้านตัดผมนี่ มีแต่ของคนอันแขกขาวเด้พี่น้อง คนทางอิสตันบูล ไปจั่งซั้น คนทางประเทศอื่นมาอยู่ประเทศอังกฤษนี่พี่น้องจ๋า คนไทยเฮานี่ก็สิเป็น เปิดร้านนวดแข่งกันกับคนจีน <laughs> <laughs> คนจีนก็เปิดร้านนวดหลายค่ะ คนไทยเฮานี่ก็สิถนัดไปทางเปิดร้านนวด เปิดร้านอาหาร เป็นทั้งร้านอาหารแบบ take away ก็หลาย แบบเปิดเป็นครบวงจรเลยก็มีหลายค่ะ คนไทยเฮาสิเก่งไปทางนี้หลายพี่น้องจ๋าค่ะบ่แพ้คนชาติอื่นๆที่มาทำมาหากินอยู่ต่างประเทศคือกัน ผู้สาวไทยส่วนใหญ่ คนไทยเฮาส่วนใหญ่นะคะ ที่ยายลินเห็นนะ อู้เขาเจ้าสู้ชีวิตขยันคักอีหลี บางเที่ยผัวฝรั่งบ่ส่วนเด้พี่น้อง ผัวฝรั่งบ่ส่วนบ่ต่างเด้เขาเจ้าบ่สู้ฝรั่งบ่ค่อยมักการลงทุนพอปานใดเด้ มีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ากันมีหน่อย นักธุรกิจเพิ่นก็สิเฮ็ดธุรกิจแบบที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ค่อยมาเอาเงินก่อนลงทุนคือคนไทยเฮาเด้คนไทยเฮานี่ใจใหญ่พี่น้องกล้าได้กล้าเสียค่ะหมดเป็นหมดได้เป็นได้คือกันค่ะยอมรับว่าคนไทยเฮามาค้าขายมาใช้ชีวิตหากินหาอยากอยู่ต่างแดนนี่อู้ใจใหญ่อีหลี คือเพิ่นว่าล่ะเนาะบ่กล้าเป็นหนี้ก็บ่ได้เฮ็ดธุรกิจจักอย่าง แต่ว่าคันสิถามความรู้สึกของฝรั่งหน่อยนักหน่อยนะฝรั่งสิเอาเงินมาลงทุน สมัยยายลินใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามี ขอเรียนขับรถก็บ่ให้เรียนปิดหูปิดตาเฮาบ่ให้ความรู้ใดๆจักอย่างขอเปิดร้านนวดบ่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 เออขอเปิดร้านอาหาร take away น้อยๆได้บ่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 เออบ่เบิดซุอย่างซุแนวเจ้าของก็ปึกนำแน่ล่ะก็บ่ได้ไปโทษแต่เขาดอกพี่น้องค่ะยายลินเป็นคนง่ายๆผัวเว้าแล้วก็แล้วเออเขาบ่ให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเพราะว่าเฮาต้องอาศัยเงินเขาเฮาต้องอาศัยเขาเนาะค่ะเนาะภาษาเฮาก็บ่เก่งคันผัวฝรั่งบ่ส่วนบ่ต่างนี่เป็นไปได้ยากแน่อยู่เด้การเฮ็ดธุรกิจต่างๆนี่ พื้นฐานผัวฝรั่งต้องซอยเฮาบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะซอยการเงินบ่ได้ก็ยังซอยการเดินเรื่องเอกสารต่างๆให้นะคะค่ะคันปราศจากเขาซอยแล้วก็เป็นไปได้ยากแน่อยู่เด้สำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจแรกๆใหม่ๆค่ะบางเที่ยฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้ซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะบางคนเพิ่นใจดีเพิ่นก็เป็นเอกสารให้เมียเฮ็ดภาษีนู่นนี่นั่นซอยเมียบอกอันนั้นอันนี้ควรเฮ็ดอันนี้บ่ควรเฮ็ดเออให้ความรู้เมียแบบนี้ก็ดีหลายหลายพี่น้องจ๋าก็มีหลายมุมหลายด้านเนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน สำหรับการทำมาหากินในประเทศนอกพี่น้อง สั่วสิได้ส่งเมือบ้าน สั่วสิได้ไปสร้างบ้านสร้างซอง ซื้อไฮ่ซื้อนา ไถ่ที่ดิน หรือว่าอันใดก็แล้วแต่ละที่สิให้ครอบครัวทางบ้านนี่ ซุมอยู่เมืองนอกนี่จนว่าเหงาเหลือตายพุ้นล่ะพี่น้อง เว้าซะหม่องแม่นค่ะ เหลือตาย สั่วสิได้เป็นเงินเป็นทอง สั่วสิเหลือภาษีหักเอา บางร้านก็รับ cash in hand แหน่ หลวงก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ คันรับ cash in hand นี่หลวงบ่รู้นำเด้ ก็ต้องหลบหลีกให้เป็น อันนี้ยายลินก็เว้าตรงๆ ซี้ล่ะพี่น้อง ตั๋วบ่เป็นดอก อันใดให้หลวงหักก็ให้ อันใดที่เฮามาแมบได้เฮาก็มาแมบ ฝรั่งเขาก็เฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่อันเฮาดอก คนประเทศอื่นๆ เพิ่นก็เฮ็ด อันนี้บ่โลกสวยนะคะ อันนี้เว้าตามเนื้อผ้า เว้าตามความเป็นจริงค่ะพี่น้อง ฝรั่งเขาก็เป็น เขาก็เฮ็ดคือกัน หลบได้เขาก็หลบ แต่เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นล่ำเป็นสัน เพราะว่าถ้าถืกภาษีย้อนหลังถืกจับได้ขึ้นมานี่ โอ้ บ่คุ้มค่า แต่ว่าคันส่ำหา 5 หา 10 จั่งเฮานี่ 50 ปอนด์ 100 ปอนด์นี่บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็นำมาฝากมาต้อนหลายเติบ ยายลินก็สิฟ้าวปอกผักอีฮุ่มเฮ็ดกับข้าวถ่าลูกล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้กินก่อนลูกอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ กินแล้วแล้วก็สิได้อาบน้ำอาบท่า แล้วก็สิได้มานั่งตอบคอมเมนต์ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าอาวอา แล้วก็รับชมรับฟังคลิปของเพื่อนๆ ส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคนดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ยังมีหยังดีๆ รอพี่รอน้องอยู่คือเก่า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย